สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นแน็กชาลีกับกามินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดมินขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks ให้แอดมินแล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณา จะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของคนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดมินต้องบอกว่าเรื่องประเด็นจีกามินกับแน็กชาลีมันไม่ใช่แค่เรื่องความรัก หนุ่มสาวทั่วไปแล้วมันบานปลาย ใกล้ๆจะเป็นเรื่องราวระหว่างประเทศแล้วเพราะล่าสุด แฟนเพจ Kings โพแดงสำรองได้ทำจดหมายเปิดผนึกขึ้นมาแล้วนะคะ หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไม Kings โพแดงดูเหมือนว่าจริงจังกับเรื่องนี้ ก็อย่างที่แอดมินบอกไงตัวเองถ้าใครเคยดูคลิปแอดมินครบทุกคลิปก็จะรู้นะคะ ในตัวแอดมินเองอะยังมองเข้าไปถึงแค่ระดับ ลึกในระดับหนึ่งแค่ว่าต้องระวังนะถ้ากามินกับเอเจนซี่มาเปิดออฟฟิศในไทยได้สำเร็จมันจะแตกแขนงไปเรื่อยๆและอาจถึงขั้น ฮุบวงการบันเทิงไทยหมดเลย เขาทำไปได้ทั่วโลกขนาดนั้นแล้วแค่เมืองไทยที่อุตสาหกรรมบันเทิงค่อนข้างอ่อนแอ เราไม่มีคนที่มีทักษะเก่งจริงๆมากพอขนาดนั้นอะเราโดนเขาฮุบแน่นอนค่ะแค่กามินคนเดียวพวกคุณยังหลงเสน่ห์เขาขนาดนั้นแล้วถ้าเขามีแบบกามินอย่างยกขยงเข้ามาพวกคุณจะขนาดไหนเนี่ย ถูกป่ะแอดมินมองแค่ระดับนั้นซึ่งแน็กชาลีก็มองตรงกันว่าถ้าปล่อยให้คนพวกนี้เติบโตและแข็งแกร่งโดยเฉพาะกามินหรือใครอย่างเงี้ย เขาจะแตกแขนงไปเรื่อยๆมองตรงกันตัวเอง ส่วนคิงโพแดงที่เขาออกมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังขุดขุดขุดขยี้ขยี้ขยี้ ก็เพราะเขามองว่าถ้าพวกนั้นฮุบวงการบันเทิงไทยได้สำเร็จ ขั้นตอนต่อมาคือประเด็นการเมืองเข้ามาแล้วค่ะเขาจะทำการล้างสมองคนไทยแทรกมากับสื่อบันเทิงเหล่านี้ล้างสมอง เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคืออะไรก็ อะไรที่มีอยู่เขาอาจจะทำให้ไม่มี เพราะมินบอกแล้วเกาหลีคือตัวแทนของอเมริกา ส่วนจีนก็คือตัวแทนของพวก อันนี้ไม่อยากใช้คำว่าเอเชียจีนรัสเซียพวกเดียวกันจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือพวกเดียวกัน ตะวันตกยุโรปอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นนั่นก็อีกพวกหนึ่ง นะคะคงพอเข้าใจกันไม่ต้องพูดเยอะ ล่าสุด Kings โพแดงเขาทำเป็นจดหมายเปิดผนึกเป็นภาษาอังกฤษแอดมินไม่รู้ว่าเขาจะยื่นให้ใครหรือว่าให้ใครเข้ามาอ่านแอดมินไม่อาจรู้ได้ แต่ถ้าลงเป็นจดหมายฉบับนี้มันต้องการสื่อสารให้ถึงทางการเกาหลีใต้มากกว่าเพราะกามินได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตเกาะเชจูแอดมินว่าไม่เหมาะสมเลยไม่เหมาะสมเลย นะคะเดี๋ยวมาดูการจดหมายในเนื้อหาว่าอย่างไร คุณคิงโพแดงเขาทำเป็นจดหมายภาคภาษาอังกฤษ และเขาก็แปลเอาไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดมินอ่านให้ฟังเลย พวกเราชาวไทยขอไม่ต้อนรับผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อจีกามิน จดหมายเปิดผนึกพวกเราชาวไทยขอประกาศให้ประเทศเกาหลีใต้ได้รับทราบว่าขณะนี้ พวกเราชาวไทยไม่ต้องการต้อนรับผู้หญิงชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อจีกามิน เนื่องด้วยมีพฤติกรรมหลอกลวงชักชวนชาวไทยให้หลงผิด และก่อให้เกิดข้อพิพาทในกลุ่มคนไทยด้วยกัน จีกามินกระทำการไม่เหมาะสมที่จะเป็นทูตแห่งการท่องเที่ยวเกาะเซจู หากไม่ถอดถอนจากตำแหน่งเกรงว่าจะมีผลทำให้ประเทศเกาหลีใต้เกิดความเสื่อมเสียได้ เนื่องด้วยการกระทำการหลอกลวงสร้างความเกลียดชังให้กับคนไทยเป็นส่วนมาก ทุกคนถ้าตามข่าวจะรู้นะว่าตอนนี้มันแตกกันไปแล้วฝ่ายเชียร์กามินกับฝ่ายที่เชียร์แน็กชาลี ซึ่งฝ่ายที่เชียร์กามินแอดมินดูแล้วเขามีขบวนการอยู่ในนั้นจริงๆและแอดมินคิดว่าส่วนใหญ่ได้รับอามิสสินจ้างและเขาทำกันเป็นขบวนการเลยนะคะ อ่ะมาต่อกันที่จดหมาย ต่ออีกว่า เรียนรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้และหน่วยงานการท่องเที่ยวของเกาะเซจู จากการที่ท่านได้แต่งตั้งจีกามินเป็นทูตการท่องเที่ยวของเกาะเซจูนั้นณเวลานี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปและเราไม่ต้องการให้ชาวเกาหลีใต้เข้าใจผิด ว่าจีกามินเป็นบุคคลที่คนไทยให้ความไว้วางใจ พวกเราคนไทยได้ทำการตรวจสอบและพบว่าเธอได้ใช้การแสดงความไม่จริงใจ ชักนำคนไทยหลายกลุ่มหลงผิดและยังสร้างเครือข่ายเพื่อหลอกลวงให้คนไทยที่ชื่นชอบ จ่ายเงินในลักษณะต่างๆปลุกปั่นให้คนไทยทะเลาะกันเองจากเรื่องราวที่เธอแต่งขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ แต่แท้ที่จริงแล้วเธอกำลังใช้กลอุบายไปในทางหลอกลวงชาวไทยให้หลงเชื่อและคล้อยตามว่าเธอเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาจากประเทศเกาหลีใต้อยู่ก่อนแล้ว ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเธอมิได้มีชื่อเสียงด้วยตัวเธอเอง จีกามินเธอสร้างความน่าเห็นใจให้คนไทยหลงเชื่อในหลายแง่มุมโดยเธอได้แอบอ้างชื่อเสียงของนักแสดงหนุ่มที่มีชื่อเสียงระดับชั้นนำของไทยที่ชื่อชาลี ที่เป็นนักแสดงที่มากด้วยความสามารถในประเทศไทย และนักแสดงหนุ่มชาลีเองก็คิดว่าจีกามิน เป็นคนดี ในตอนนั้นโดยการที่ได้เชิญกามินมาเป็นแขกรับเชิญมาที่ประเทศไทยจึงทำให้จีกามิน เป็นที่สนใจของชาวไทยมากขึ้นตามลำดับเพราะเนื่องมาจากนักแสดงหนุ่มชาลีผู้มากด้วยความสามารถที่คนไทยให้การติดตามและยอมรับในระดับหนึ่งของวงการบันเทิงของไทย ซึ่งจีกามินได้มาพำนักอยู่ในประเทศไทยเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรและบางครั้ง ได้มีการรับงานซึ่งทำให้จีกามินได้รับค่าจ้างและรายได้ส่วนหนึ่ง จากการออกงานกับนักแสดงหนุ่มชาลีไปไม่น้อยหากคิดเป็นเงินวอนน่าจะราวๆประมาณ 2,000 กว่าล้านวอนนะคะ 2,000 กว่าล้านวอน ซึ่งภายหลังต่อมาชาลีได้พบพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมนิสัยบางอย่างของจีกามินได้ จึงได้ประกาศยกเลิกการมาเยือนประเทศไทย เดี๋ยวมินดูให้ไอ้ตัวเลขนี้ถ้าแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแอดมินจะอ่านแล้วก็แทรกๆไปนะเดี๋ยวนะ จากเงินวอนเป็นบาทนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน จากเงินวอนเป็นบาทอ่ะสมมติตรงนี้ ว่ามันจะกี่บาทนะคะ คือ เดี๋ยวนะ จาก 2,000 กว่าล้านวอนแปลงเป็นเงินไทยออกมา ประมาณ51ล้านบาท ข้อมูลตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ที่ทางจดหมายเปิดผนึกนี้อ้างว่าทำให้ซีกามินได้รับค่าจ้างและรายได้ส่วนหนึ่งจากการออกงานกับนักแสดงหนุ่มชาลีไปจำนวนไม่น้อยหากคิดเป็นเงินวอนน่าจะราวๆ 2,000 กว่าล้านวอนคิดเป็นเงินไทย51ล้านบาทนะคะ อันนี้ตัวเลขตรงนี้แอดมินไม่รู้ว่าทางเพจ Kings โพแดงเอามาจากไหนนะแต่เขาคงมีวิธีคำนวณหลายอย่างดูเหมือนว่าเขาเป็นคนในเขามีแหล่งข่าวที่ดีโอเคนะอ่ะข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากัน50กว่าล้านบาทนี่เยอะนะ51ล้านบาทเยอะนะ ซึ่งภายหลังต่อมาชาลีได้พบพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมนิสัยบางอย่างของจีกามินได้จึงได้ประกาศยกเลิกการมาเยือนประเทศไทย และได้เชิญจีกามินกลับเกาหลีใต้และจีกามินได้ออกนอกประเทศไทยไปแล้ว แต่ทั้งนี้จีกามินเธอก็ยังมีพฤติกรรมปลุกปั่นคนไทยบางกลุ่มที่ยังคง หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเธอ สร้างความแตกแยกจนเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศไทยตอนนี้และอาจจะกระทบต่อความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ไปอีก ด้วยการให้ร้ายแก่นักแสดงหนุ่มชาลีว่า ชาลีมีปัญหาทางด้านจิตใจสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงของนักแสดงชายชาลี อันเป็นที่รักของชาวไทยเป็นอย่างมาก จีกามินต้องการรักษาสถานภาพทางชื่อเสียงของตนเอง เพื่อไม่ให้กลุ่มคนไทยที่ยังหลงเชื่อเธอเกลียดเธอ และจีกามินทำทุกอย่างหาผลประโยชน์จากเงินกำไรของคนไทยอีกด้วย พวกเราอยากให้ชาวเกาหลีใต้ได้ทราบความจริงด้วยเช่นกันและอยากให้จีกามินหยุดพฤติกรรมล่อลวงคนไทยได้แล้ว มีคนไทยจำนวนมากที่รู้การกระทำอันร้ายกาจนี้และไม่ยอมรับในตัวของจีกามินได้อีก และเธอยังคงได้กล่าวอีกว่าคนไทยหลอกง่ายคนไทยขี้อิจฉา อิจฉาเขามีความนิยมในกลุ่มไทยกลุ่มหนึ่งก็เท่านั้น ซึ่งคำพูดของกามินได้มีชาวเกาหลีใต้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ฟังจากที่เธอกล่าวออกทางสื่อออนไลน์ ทำให้ความรู้สึกของชาวเกาหลีใต้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยหลายคนไม่พอใจ เกรงว่าจะกระทบต่อความสัมพันธไมตรีต่อประเทศเกาหลีใต้และประเทศไทยเป็นอย่างมาก พวกเราต้องการให้ทางหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีใต้และเกาะเซจู ทราบถึงพฤติกรรมที่ไม่สมควรของจีกามินในครั้งนี้ พวกเราจึงขอเรียนมาให้ท่านทราบและขอให้ถอดถอนจีกามินออกจากตำแหน่งทูตแห่งการท่องเที่ยว เพื่อมิให้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ เนื่องด้วยจีกามินคือบุคคลที่ชาวไทยส่วนใหญ่เกลียดชังมากในตอนนี้ ด้วยความเคารพและอยากให้การสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย ขอบพระคุณอย่างสูงจากตัวแทนชาวไทย โห อันนี้ แอดมินไม่รู้ว่าจดหมายเปิดผนึกนี้เขาจะเอาไปยื่นให้ใครเพราะปกติทำจดหมายเปิดผนึกอย่างนี้ออกมาก็คือ ทั้งลงในสื่อทั่วไปด้วยแล้วก็ต้องมีการไปยื่นที่สถานทูตแต่แอดมินไม่รู้ว่า ยื่นสถานทูตจะเป็นไปได้ไหมเพราะเราตอนนี้เราพูดจริงเราก็ยังไม่รู้ว่าคุณคิงโพแดงคือใครและใครจะเป็นตัวแทนไปยื่นโอเคป่ะ แต่อาจจะไม่ถึงกับต้องยื่นอย่างนั้นก็ได้อาจจะส่งเป็นจดหมายสนเทศก็ได้ไปที่สถานทูตแอดมินคิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น ตอนนี้แอดมินไม่รู้จริง แต่เขาบอกว่าใน X กัดกันอยู่อย่างร้อนแรงระหว่างสองฝ่ายทีมกามินกับทีมชาลีกัดกันแรงมากอยู่ในนั้น นะคะซึ่งแอดมินเข้าใจว่าทางฝั่งชาลีเขาไม่ได้มีขบวนการอะไรหรอก ไม่ได้มีการจ้างวานแต่เนื่องจากเป็นคนที่รักประเทศไทยรักในตัวแน็กชาลีและเชื่อแน็กชาลี ส่วนทางฝั่งกามินแอดมินคิดว่า คนที่ออกมาแก้ต่างแอดมินคิดว่ามีส่วนได้ส่วนเสียในผลประโยชน์นั้นเขาได้เงินเยอะมากตัวเอง ที่เมื่อวานแอดมินทำคลิปบอกว่าบอสน่าจะให้นางงามมาแข่ง PK อะไรมากแล้วแอดมินก็ดู เขาได้เยอะมากเกิน30ล้านแน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้เพจคิงโพแดงเขาประมาณออกมาแล้วคือ51ล้านบาท เยอะนะเยอะนะเยอะมากตัวเองเขาคงมีวิธีการคำนวณอะไรของเขา ในนี้บอกว่าให้ทุกคนร่วมกันแชร์แชร์สิครับรออะไรคิงโพแดงบอกอย่างนี้นะ ในนี้แต่ก็มีคนบางคนแสดงความไม่เห็นด้วยเขาบอกโอ๊ยเมื่อก่อนผมก็เชียร์ทั้งสองคนนะครับอยากให้เป็นครอบครัวกัน ส่วนปัจจุบันผมอยู่ฝั่งคนไทยครับถึงใครจะบอกว่าชาลีมันไม่แมนแต่ส่วนตัวผมว่าชาลีมันแมนที่สุดแล้วล่ะครับ กับทุกๆอย่างที่ต้องแบกรับมาตลอดแต่ผมว่าโพสต์นี้ของคิงโพแดงมันจะดูหนักไปหน่อยครับ ชาลีเองมันก็พูดไม่หมดเพราะชาลีเองก็อยากเว้นที่ไว้ให้ผู้หญิงที่เคยรัก ได้มีพื้นที่ในการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไป อยากให้คิงโพแดงได้พิจารณาอีกครั้งกับโพสต์นี้ยังไงพวกเราก็เป็นคนไทยครับได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มและมีน้ำใจ ส่วนชาลีเองก็คงไม่อยากจะไปเหยียบผู้หญิงที่เคยรักขนาดนั้นสุดท้ายก็แล้วแต่คิงโพแดงจะตัดสินใจครับ ในความคิดของแอดมินเขาไม่เลิกไงตัวเองเข้าใจป่ะ ตัวเองต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันในลักษณะที่ว่าเขาได้เงินไปเยอะมากและเขาควรจะหยุด และเขาควรจะหยุดแต่แอดมินบอกแล้วด้วยนิสัยของคนเกาหลีอ่ะ เขามีเอเจนซี่มาตั้งแต่ต้นตัวเองเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงตัวเปล่ารอบตัวขนาดนั้นด้วยนิสัยของคนเกาหลีถ้ามันจะเอาอะไรให้ได้มันต้องเอาให้ได้เขาไม่หยุดเขาไม่หยุด เนื่องจากเขาโกยเงินไปเยอะมากหลักหลายสิบล้านขนาดนั้นการจะใช้อามิสสินจ้างอะไรใดๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลยตัวเอง แล้วถ้าเขาทำสำเร็จเขาเข้ามาเปิดเอเจนซี่ในไทยเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแบบนั้น ก็อย่างที่แอดมินบอกแหละวงการบันเทิงก็อยู่ในมือเขาหมด ดังนั้น ตามทัศนคติแอดมินตัดบัวต้องอย่าให้เหลือใยค่ะตัดไปเลย อย่าให้เขาได้เงินไปเยอะแล้วถูกไหมแค่เราไม่ได้ดำเนินคดีเขาใน เข้าข่ายมอมเมามันก็ดีเท่าไหร่แล้ว อย่าให้เขาได้ทำอะไรแบบนี้อีกอะค่ะ อันนี้คิงโพแดงเขาบอกว่าเป็นยุทธการทุบหม้อข้าวนะ หลายคนบอกว่าจัดไป ในนี้บอกว่า นี่สงสัยมากเลยทำไมไม่มีสื่อไหนเล่นข่าวพวกที่อยู่เบื้องหลังนางเลยคนไทยทั่วไปยังไม่รู้พฤติกรรมนางเลยอะ ใช่ค่ะคือตอนนี้แอดมินต้องพูดอย่างหนึ่งตอนนี้น้ำท่วมอะไรเขาก็หันไปเล่นข่าวนั้นกันอยู่แต่จริงข่าวนี้คือเรื่องใหญ่นะ เพราะว่าถ้ามองไปลึกๆอ่ะถ้าวงการบันเทิงเราตกไปอยู่กับเขาอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้คือมันเป็นไปได้เลยตัวเองตอนนี้วงการบันเทิงเราอ่อนแอมาก เกาหลี ซีรีส์ Netflix เราไปกินนะคะ เนี่ยถ้า จะดำเนินคดีกับน้องเขาในข้อหา มอมเมาฉ้อฉลก็ได้เพราะพฤติกรรมที่เขาทำมาจริงๆมันไม่ต่างกับสแกมเมอร์เลยตัวเองไม่ต่างจริงๆคล้ายๆกันก็คือนั่นแหละใช้ความอะไรล่ะ ใช้ความสงสารแล้วตัวเองไม่ได้ลำบากอย่างนั้นไง เข้าใจไหมแต่แบบมันดูซับซ้อนกว่าสแกมเมอร์ทั่วไป ในนี้บอกว่าจดหมายเราได้ส่งไปที่สถานทูตประเทศเกาหลีด้วยไหมครับ ทาง King's Program บอกว่าส่งไปแล้วครับ นะส่งไปแล้วครับ บอกเยี่ยมไปเลย จะได้เป็นบทเรียนราคาแพง ของเขาให้กับคนทั้งโลกรู้ มันต้องส่งค่ะตัวเอง เพราะว่าประเทศไทยอ่ะ พูดจริงๆคือใจดีมานานมาก ใจดีจนหลายๆคนอ่ะมาเอาเปรียบหลายๆชาติมาเอาเปรียบกับคนที่นี่อ่ะ นะ ในนี้บอกว่าแอดก็หมายถึงคุณคิงโพแดงบอกแอดชวนคนก๊อปแคปชั่นในโพสต์ไปเม้นหรือแท็กเพจสถานทูตเกาหลีอีกทางน่าจะไว คุณคิงโพแดงบอกว่ามีแฟนเพจจัดการถึงสถานทูตแล้วครับ ถามแม่มินว่าสถานทูตรู้เรื่องนี้ไหมเขารู้มาตั้งแต่ต้นตัวเองใครมาทำอะไรในประเทศเขาในประเทศไทยเขารู้หมด แล้วกามินไม่ได้เพิ่งมาทำไม่กี่เดือนเขาทำมาเกือบปีแล้วเขารู้ค่ะเขารู้ ล่าสุดเนี่ยคุณสนธิก็ยังเอาเรื่องนี้มาขยี้ไม่เลิกนะมีไม่เลิก เคยมีคนแคปคลิปนี้เอาไว้บอกว่าเรื่องจริงอย่ามารังแกคนไทย มียูทูบเบอร์ต่างชาติเคยทำคลิปเตือนเอาไว้ว่าคนไทยใจดีมาก แต่ถ้าคุณไปรังแกพวกเขาคุณจะได้เห็นด้านที่น่ากลัวที่สุดของคนไทย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น ว้าว <laughs> ว้าวเลยนะ ว้าวเลยนะ แต่เรื่องนี้แรงจริงตัวเอง คือหลายคนไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเขามี แบบนี้เขามีแผนแบบนี้แอดมินเพิ่งมารู้ตอนไหนเพิ่งมารู้ตอนแรกแอดมินก็ไม่คิดแอดมินก็แค่คิดว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งโกยเงินไปแล้วแค่นี้ จนตอนหลังแอดมินมีวันหนึ่งที่แอดมินก็เอ๊ะทำไมมันเริ่มมีคนเชียร์กาลีอีกแล้วขอประทานโทษทำไมชอบต้องเริ่มมีคนเชียร์กามินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็แบบ เป็นหลักเป็นฐานมากมายแอดมินเลยเข้าใจอ๋อเขาทำกันเป็นขบวนการนั่นเอง ทำกันเป็นขบวนการเลยค่ะ แอดมินว่ากามินมีส่วนช่วยคิดด้วยเขาไม่ใช่เด็กสาวเขาอายุ31แล้วนะ เขาอายุ31ตัวเองไม่ใช่เด็กนะ แต่ละอย่างที่เขาทำคือมันคือการแสดงทั้งหมดเลย เขาไม่สมควรเป็นทูตแล้วอะค่ะ เขาไม่สมควรเป็นทูตแล้ว ในนี้บอกว่า เฮ้ยเชื่อคำพูดแน็กนะ แต่แน็กไม่ได้พูดชัดเจนนี่ว่าเขาทำผิดอะไรไม่เห็นด้วยเลยถึงขนาดเขียนหนังสือไปบอกว่าเธอหลอกลวงมันต้องมีหลักฐานชี้ชัด ลำพังคำพูดแน็กน่าจะเรื่องนิสัยใจคอระหว่างเขาสองคนเรื่องใจแคบเห็นแก่ตัวบางคนเขาไม่ได้คิดว่ามันคือความผิดด้วยซ้ำไปจะไปว่าเขาหลอกก็ไม่ใช่นะมันแรงเกินไป ทางคุณคิงโพแดงออกมาบอกว่า ถ้าตามข่าวไม่ทันแนะนำให้กลับไปอ่านโพสต์ที่เปิดข้อมูลหลายๆอย่างก่อนคอมเมนต์โดยไม่รู้ที่มาที่ไปมันเขินนะ เขาแรงกว่านั้นจริง เขาแรงกว่านั้นจริงเขามีอะไรแรงกว่านั้น ในนี้ก็บอกว่าไม่เขินนะคิงเพราะเราอ่านและกดไลค์ให้แทบทุกโพสต์บางข้อมูลคิงเราว่ามันยังไม่ถูกแต่ก็ไม่แย้งนะใช้วิจารณญาณเอา เพราะเราก็ฟังชาลีทุกไลฟ์ในหนังสือนี้แค่คำว่า เขาว่าคนไทยหลอกง่ายมันก็ไม่ใช่แล้วคิงเขาไม่ได้พูดชาลีก็บอกเขาไม่ได้พูดแต่ไปพิมพ์ว่าเขาพูดมันก็ไม่ถูกนะ ไอประโยคเนี้ยเอางี้ แอดมินยังไม่เคยเห็นชาลีออกมาพูดจริงๆจังๆเลยนะว่ากามินไม่ได้เป็นคนพูดใครมีส่งหลักฐานมาเลยค่ะ ใครมีส่งหลักฐานมาเลยมันจะได้เป็นอันยุติแล้วก็เคลียร์ข้อกล่าวหานี้ให้กับน้องกามินด้วย เพราะปกติชาลีเขาจะเคลียร์ข้อกล่าวหาหลายๆข้อให้กับกามินไม่ว่าจะเป็นเหตุเผาบ้านเหตุขโมยของเหตุท้องเหตุอะไรเขาเคลียร์ ยกเว้นไอ้ประเด็นที่ว่าคนไทยหลอกง่ายเขาก็รู้นะว่าคนไทยมองว่ากามินพูดแต่เขาไม่เคยออกมาเคลียร์เรื่องนี้ให้กามินเลยคุณไปคิดเอาเองแล้วกันว่าเขาพูดหรือไม่พูด และแอดมินไปย้อนฟังไลฟ์เก่าๆของชาลีส่วนใหญ่ที่พูด ผมก็ไม่อยากทำให้พวกคุณ ทุกข์ใจหรืออะไรเพราะตอนนี้พวกคุณกำลังมีความสุขอะถ้าพวกคุณรู้ความจริงอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ที่เขาพูดทุกอย่างอะ มาฟังย้อนหลังเขาโป้ยไปที่กามินหมดเลยว่าไม่ใช่คนดีอย่างที่พวกเราคิดตัวเอง เขาโป้ยไปที่คนนี้หมดเลย แต่ถ้าใครมีคลิปว่าชาลีเคยออกมาบอกว่ากามินไม่ได้เป็นคนพูดว่าคนไทยหลอกง่ายนะครับ เอามาวางลงเลยค่ะจะได้เป็นการเคลียร์ข้อหาเนาะโอเคป่ะ แต่ถ้าไม่มี ถ้าชาลีไม่ได้ออกมาปกป้องกามินในเรื่องนี้ก็แสดงว่าแนวโน้ม 80% ว่ากามินเป็นคนพูดโอเคไหมนะ เดี๋ยวนะ ประเด็นนี้ค่ะ แอดมินค่อนข้างมั่นใจ ในนี้บอกล่ารายชื่อคนไทยที่แอนตี้นางเกาด้วยดีไหมคะให้มีน้ำหนักขึ้น บอกเนาะขอด้วยมีแต่คนบอกจะลงชื่อคนแรกเลยค่ะตัวเองมันน่าเจ็บใจตรงไหนหรือว่าตรงที่คนไทยอ่ะรักและเอ็นดูน้องมาก เปย์เงินแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่เขาแบบมาทำอย่างเงี้ย สาเหตุที่ เนี่ยมีคนแคปมาละ ว่า 2,000 กว่าล้านวอนคิดเป็นเงินไทยก็51ล้านบาทนะคะมีคนแคปมาละ อีกสาเหตุหนึ่งที่แอดมินต้องพูดตรงๆว่าแน็กชาลีไม่อยากไปพูดถึงเรื่องนี้แล้วเพราะแอดมินพูดตรงๆคือพูดไปมันก็เข้าตัวตัวเองตัวเองต้องเข้าใจประเด็นนี้พูดไปมันเข้าตัวเพราะ แน็กชาลีเป็นคนเอาน้องมาเอง แล้วแน็กชาลีก็เคยมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องทำนองนี้ด้วยถูกไหม ถ้าเราจะเล่นในข้อหามอมเมา ก็มีส่วนด้วยเหมือนกัน นะคะ แน็กชาลีก็ นั่นแหละ ถามแอดมินว่า ไอ้วิธีจดหมายเปิดผนึกตัวเองเบาสุดแล้ว ถ้าเป็นอเมริกาเจอเคสอย่างนี้เหรอ โดนไปแล้วจ้า อีพวกที่เสียเงินนะให้กามินถ้าเป็นอเมริกานะอีพวกที่เสียเงินให้กามินเปเปเปกันไปเทพอันเทพอะไรอันโอกิ รวมตัวกันฟ้องแล้ว ข้อหามอมเมาและหลอกลวงหลอกให้รักหลอกว่าบ้านยากจนหลอกว่าชีวิตกำลังลำบาก หลอกว่ารักผู้ชายคนนี้แล้วก็ทำให้คนดูนึกว่าเป็นเรื่องจริงก็เอาใจช่วยแต่จริงๆมาเพื่อเงินมาเพื่อเงิน เป็นอเมริกาโดนฟ้องแล้วนะจริงๆโดนฟ้องเลยแหละคนไทยใจดีมากแล้วค่ะ เราชอบคิดว่าทำไปแรงเปล่าอ่ะแรงไปเปล่า อ๋อยเขามาทำกับประเทศเราซะขนาดนี้เขาควรจะคิดว่าเขาทำแรงเกินไปไหมเราอย่าใจดีค่ะเราใจดีเราก็จะกลายเป็นหมูสยามให้เขาเคี้ยว ทำให้เป็นตัวอย่างจะได้ไม่มีใครกล้าอะไรแบบนี้กับคนไทยอีกคนไทยโดนเอาเปรียบเยอะมากมาย ถ้าเรายังใจดีเรายังตัดบัวทิ้งใยไว้ ไปไปมามาคนไทยจะกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ไปไปมา มาวงการบันเทิงโดนเขาฮุบ ดาราศิลปินเรากลายเป็นได้แค่ตัวประกอบบทนางรอง ตัวเด่นๆเจอไอ้พวกนี้มันเอาไปหมดตอนนี้เขาเข้ามาแล้ว หลายคนที่เข้ามาซึ่งแอดมินก็ก่อให้เกิดคำถามในหัว เราไม่มีคนไทยให้ปั้นแล้วหรอเราไม่มีเด็กไทยหน้าตาน่ารักให้ปั้นแล้วหรออันนี้แอดมินฝากไปถามชาลีและคุณก้องห้วยไร่ เราไม่มีดีกว่านี้ให้ปั้นแล้วหรอคนไทยเด็กไทยหน้าตามันโหลยถ้วยมากหรอเราต้องไปปั้นพวกเกาหลีพวกจีน ปั้นได้ค่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่า มันควรมีคนไทยเข้าไปแจมด้วยบ้างไหม แอดมินฝากถามแค่นี้นะ โอเคค่ะแล้วแต่ใครจะคิดยังไงก็แล้วกันนะคะวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ